อันนึงก้าวมาข้างหลังอันนึ่งไปข้างหน้าอ่าแล้วลงลงซิลงได้แค่ไหนว้าวเลมือชูขึ้นอะเขบอกชูชมือขชูชูขึ้นพี่ไปดหมล้วชูือขึ้นเอาเอลงโอเคลงอแลงอะอะพี่ทำตามเ้าอะงพี่หันโตไปทางนสิเออโอยเหมือนกันเลยโอ้โห อนล้สสีไทยฮานี็ีน่าักน่ารักยังไงหนูเชิสิงโตนะคะเห็นอย่างนี้ อยากกินข้าวค่ะอ้าวอยากกินข้าวอ้าวอยากนาอ้าเขาอยากใส่สวยรือเป่าจะหยิบอะไ Uh, uh ีาเล่นให้หนูด้วยหอโอ้โหค่ะด้ค่ะเปิดใค่ะไนี่วอ้โสสีไทยฮานี่ขนาดสร เชิดสิงโตนะคะเห็นอย่างนี้เอาั้ีาไกครั้งอีกครั้งมันต้องครั้งนัังี้มีลูกอย่างนี้อย่างนี้างโถ้าได้ก็ amazing แล้วล่ะแล้วหันข้างหันข้างแล้วอันหนึ่งก้ามาข้างหลัง อันนึงไปข้างหน้าอ่ะแล้วลงลงซิลงได้แค่ไหนว้าวใช่เลยมือชูขึ้นนี่นอ่ะเขาบอกชูชูมือขึ้นชูมือขึ้นชูมือขึ้นแบบพี่สบายใจแล้วชูมือขึ้นเอาเอาเอาแขนลงเอาแขนลงแขนลงอ่ะอ่ะน้องพี่ทำตามเขาอ่ะน้องพี่หันตัวไปทางโน้นสิเออฮึโอ้ยเหมือนกันเลยโอ้โหหันตัวทำหลังตรงทำหลังตรงแล้วมือไว้ข้างหลัง เข่าจนเข่าดำปี๋เลยเหมือนบะมีสเลยบะมีสก็คลุกจนเข่าดำได้ไปหมดเอออะไรคะจนเฉยเออฉันไม่ใช้ไม่ได้เนี่ยทำได้แล้วลูกเจ๋งมากขาขาของเธอเบื่ออยู่แล้วขาแลูวผิวไม่ทำแล้วโอเคไม่ทำแล้วลูกค่ะขอบคุณค่ะพี่ปวดขาโอเคคาะไปพักก่ะไปวัน <laughs> <laughs> oh, will hide <to> <laughs>